สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เห็นหลอดไฟใหม่แล้วโหเหลืองอ๋อยเลยนะคะทุกคน <laughs> อ้าวเราจะมาคุยข่าวกันนะคะ วันนี้ก็ได้ดูข่าวเนาะว่ามีเขมรนะคะลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเยอะจริงๆนะคะทุกคน เยอะมากเข้ามาแบบผิดกฎหมายแล้วก็มีนักข่าวไปถามนั่นแหละค่ะ ก็คือทางหน่วยงานที่จับกุมด้วยนั่นแหละเนาะถามว่าทำไมถึงเข้ามาเพราะอะไร เขาก็บอกนั่นแหละเนาะว่าเขามาอยู่เมืองไทยมีกินมีใช้มีเงินส่งเสียให้ลูกเรียนหนังสือจนจบ คนที่บอกเขาให้กลับบ้านน่ะบอกมีงานให้ทำเตรียมงานไว้ให้มีงานเยอะแยะที่จะให้ทำพอกลับไปแล้วไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้สักที่นั่นแหละค่ะเลยต้องแอบนะคะลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายเพื่อจะมาหางานทำในประเทศไทยนั่นแหละค่ะแล้วก็มีหลายพื้นที่นะคะที่เข้ามาแล้วนะคะก็กลับไปที่ที่เดิมของตัวเองก็เหมือนที่ตลาดนะคะที่ว่าจะมาขายของกลับเข้ามาพอดีเจ้าหน้าที่ไปลงพื้นที่นั่นแหละค่ะก็เลยจับว่าเออลักลอบกลับกลับเข้ามาใหม่นั่นแหละค่ะมันมีหลายพื้นที่เนาะแล้วก็บางพื้นที่เจ้าหน้าที่ก็ลอดหูลอดตาเจ้าหน้าที่ไปนั่นแหละค่ะเนาะมันมันเยอะนะเพราะว่ากลับไปก็ตั้งเยอะแล้วไปแล้วไม่มีงานทำพอไม่มีงานทำทำไงคะก็ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยนี่แหละค่ะทำไมว่าเมืองไทยเราถึงต้องล้อมรั้วลวดหนามได้แล้วนะคะแล้ววันที่เราได้ฟังนายกคนที่สามสิบสองนั่นแหละค่ะให้สัญญานั่นแหละว่าจะทำเกี่ยวกับตะเข็บชายแดนเนี่ยให้ดีที่สุดและก็แผ่นดินไทยจะไม่ยอมเสียไปแม้แต่ตารางเซนติเมตรนั่นแหละค่ะเนาะก็คือจะไม่ยอมเสียพื้นแผ่นดินไทยและก็สนับสนุนให้สร้างรั้วลวดหนามเนี่ยคำนี้ มายเลิฟ เจ ยังไม่ได้ยินจากปากนะคะว่าสนับสนุนให้สร้างกำแพงอันนี้ยังไม่ได้ยินเนาะมีแต่บอกว่าจะร่วมกันนะคะพัฒนาถ้าคุย เจ บี ซี คือผ่านฉลุยหรือว่าตกลงกันได้ก็จะเริ่มกลับมาคุยกันนั่นแหละเนาะอันนี้ก็ได้ยินทางเขาเรียกอะไรนะฮุนมาเน็ตนั่นแหละล่อนหนังสือแสดงความคิดนะคะยินดีกับนายกคนใหม่คนที่สามสิบสองแล้วก็มีการมาหวังว่าไทยจะร่วมสนับสนุนโครง อะไรนะ โครงการต่างๆ ที่อดีตนายก ไปเซ็นไว้เจ็ดฉบับนะจะยังคงเหมือนเดิม โอ้ย มันจะให้เหมือนเดิมได้ไงก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ตามหน่วยงานเราไม่รู้นะคะ ว่าจะให้เหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิม แต่ความเป็นคนไทยนี่ไม่มีใครอยากให้เหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ เพราะเขา ทำเราโอ้โห เจ็บแสบแสนสาหัสเลยอะ ทำเราก่อน ไปใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยเรา ใส่ร้ายป้ายสีคนไทยเรา นะคะ แล้วอยากจะได้ผืนแผ่นดินไทยเรา แล้วตอนนี้เป็นไง ที่บ้านหนองจาน ก็คือ ตั้งฐานแล้วอะ ตั้งฐานเผชิญหน้ากับประเทศไทยเนี่ย แล้วคนไทยยังจะอยากให้รัฐบาลไทยเราไปสนับสนุน ไอ้เจ็ดฉบับเนี่ย สร้างสะพานฟรี ไหนจะมี หลายๆข้อที่ตามมาอีกอะ แล้ว ไอ้การเรียนฟรีก็ควรจะยกเลิกได้แล้วเนี่ย เอามาสนับสนุนเด็กๆที่อยู่ตามชนบท คนยากคนจน ที่ไปขอทุนน่ะ เพื่ออยากจะเรียนต่อ ยังขอทุน ไม่ได้เลย แต่มีงบประมาณไปให้เด็กเขมรเรียนฟรี อันนี้ นายกคนใหม่ควรคิดได้เลยนะ ว่าต้องยกเลิกการสนับสนุน ประเทศไหนมันอยากให้สนับสนุนให้ เด็กเขมรได้เรียน ก็ให้เขารับไป ประเทศที่เขาเจริญแล้ว ที่เขาพัฒนาแล้ว ที่เขาไม่ได้มีปัญหากับเขมรน่ะ ให้เขารับผิดชอบไป เขาอยากให้เรียน เขาอยากส่งเสียเรียน ก็ให้เขาสนับสนุนงบประมาณลงไปให้เขมรโดยตรง อยากไปเรียนที่ไหนก็ไป นะคะ เพราะว่าไทยเราเนี่ย ปีละแปด ร้อยล้านเนี่ย มันมากมายมหาศาลสำหรับ ความช่วยเหลือที่ไทยมีให้ แต่ สิ่งที่เราเห็นคืออะไร เรียนที่ประเทศไทย ฉันไม่ได้ ความสามารถของฉันไม่ได้อยู่ที่ใบ ปริญญาหรือว่าการเรียนในประเทศไทย ฉันมีมันสมองของฉันเอง ฉันฉลาดเองว่างั้นเถอะ เห็นไหม พอกลับไปประเทศเขาแล้วก็พูดกันอย่างนี้ แล้วก็ไปแล้วก็หันมาทำร้ายคนไทยเรานั่นแหละ และจะให้คนไทยเรายังอยากสนับสนุนอีกเหรอ ในเมื่อทุกอย่างที่สนับสนุนไปเนี่ยมันเป็นเงินภาษีของประชาชนคนไทย ที่รัฐ ตั้งงบประมาณช่วยเหลือเขาเหล่านั้นน่ะ แทนที่จะเอางบประมาณเหล่านั้นที่จะไปช่วยคนเขมรที่มันไม่มี ความที่ว่าตอบแทนบุญคุณใครเลยเนี่ย มันหักหลังมาไม่รู้กี่ประเทศเนี่ย แล้วหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย จะต้องมานั่งรับผิดชอบคนเขมรเหล่านั้นหรือ มันก็ไม่ควรใช่ไหมคะ คนไทยเราอะ แล้วมันเป็นเงินภาษีของประชาชนคนไทยทุกคนที่ทำงานเสียภาษี ต่อให้มีต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยเสียภาษี แต่ภาษีที่เขาเสียไป คือไว้รักษาพยาบาลใช้จ่ายของเขา ไม่ว่าจะคลอดบุตร ไม่ว่าจะรักษาอะไรก็แล้วแต่ มันไม่พอ ไทยเราออกเพิ่มให้อีกด้วยซ้ำไปนะคะ เกี่ยวกับภาษีที่จะไปเจือจุนเหล่านั้นน่ะ ถ้าประเทศไหนบอกไทยเราไปรังแกเขมร ให้เขารับคนเขมรน่ะไปดูแลเอง ให้รับผิดชอบการเล่าเรียนของเขมร ใครอยากให้เขมรเรียนฟรี อยู่ฟรี ก็ต้องรับไปประเทศของเขานั่นแหละ เห็นไหม ขนาดอเมริกา เวลาเข้า เข้าบ้านเมืองเขาแบบผิดกฎหมายน่ะ เขาก็จับผลักดันออกเหมือนกันค่ะ ใครที่เข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมาย เกาหลี เกาหลีใต้ใช่ไหม สามร้อยกว่าคนน่ะ เขาก็จับ แล้วก็ผลักดันออกไป ประเทศไทยเราก็ต้องทำเหมือนกัน เมื่อ เมื่อเข้ามาแบบผิดกฎหมายเนี่ย ก็ต้องผลักดันออกไป ใครที่ออกมาเรียกร้องแทนเขมรน่ะ ให้มันเอาเงินมันน่ะ ไปโอนให้เขมรโดยตรง ให้ไปเรียน ไปเรียนที่ไหนเรียนหรือรับผิดชอบ เงินส่วนตัว อย่าเอาเงินภาษีของประชาชน ไปจุนเจือคนที่ไม่เคยเห็นว่าประเทศไทยเราดี ประเทศไทยเราให้โอกาส เขาไม่เคยมองส่วนนั้น ก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องให้ แล้วไอ้การที่จะสร้างสะพานให้ต่อน่ะ ให้เขมรมันสร้างเองนะคะ มันอยากจะได้สะพานก็ให้มันสร้างเอง ทำไมไทยเราจะต้องไปเสียเงินสร้างให้ฟรีล่ะ เพราะข่าวที่ออกมาคือประเทศไทยเราจะสร้างให้ฟรีอะนะคะ ที่ไปเซ็นเจ็ดฉบับอะไรนั่นน่ะ ถ้าขนาดประเทศลาว เราสร้างสะพานไทยลาว ลาวยังช่วยออก แต่พอจะสร้างไทยกับเขมร ดันให้ประเทศไทยรับผิดชอบฝ่ายเดียว เขมรไม่ต้องออกตังค์ แถมเอาคนเขมรไปก่อสร้างอีกต่างหาก แล้วภาษีคนไทยก็ไปจ่ายเป็นรายได้ของเขมรอีก อันนี้มันควรไหมล่ะ ก็ยังว่าแหละ ไทยใจเขมร รัฐบาลชุดเก่าอ่ะ เอื้อเขมรล้วนๆน่ะ เห็นไหม ดีแล้วแหละ ที่คลิปมันออกมาเปิดเผยน่ะ ถึงไม่ได้อยู่ต่อ แล้ววันนี้ พ่อก็กลับมา เดี๋ยวพูดต่อคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ